ครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านที่เคารพ กับผม นายประสิทธิ์ ปทุมรักษ์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการสามัญ เพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรม ของบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อ ให้ดำรงตำแหน่ง กรรมการป้องกันและปราบปราม การทุจริต ขอกราบเรียนต่อที่ประชุม ให้ทราบว่า ตามที่ที่ประชุมครั้งที่หนึ่ง สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่ง ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีมติ ตั้งคณะกรรมาธิการสามัญขึ้นคณะหนึ่งเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติ ความประพฤติ และพฤติกรรมทางจริยธรรมของศาสตราจารย์ อารยะปรีชาเมตตา ผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่ง กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ โดยมีกำหนดระยะเวลา ปฏิบัติงานภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่วุฒิสภามีมติ ตั้งคณะกรรมาธิการสามัญ ซึ่งครบกำหนดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น บัดนี้ คณะกรรมาธิการสามัญได้ดำเนินการตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของศาสตราจารย์ อารยปรีชาเมตตาผู้ได้รับการเสนอชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับผล การดำเนินการนั้นได้ระบุ รายละเอียดไว้ในเอกสารรายงานของคณะกรรมาธิการสามัญในส่วนที่เปิดเผยซึ่งได้แจกจ่ายให้แก่สมาชิกวุฒิสภาแล้ว และคณะกรรมาธิการสามัญ จะขอชี้แจง ข้อสรุปผลการดำเนินการซึ่งจัดทำเป็นเอกสารลับตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา พศสองห้าหกสอง ข้อ หนึ่งหนึ่งศูนย์ วรรคสอง ท่านประธานที่เคารพ ก่อนจะนำเสนอรายงานเอกสารลับต่อที่ประชุม คณะกรรมาธิการสามัญขอให้มีการประชุมวุฒิสภาเป็นการลับตามที่กำหนดไว้ในข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา พศสองห้าหกสอง ข้อ หนึ่งหนึ่งสอง วรรคสอง จึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาครับ